คิดฮอดทงฮอดทาฮอดไฮ่ฮอดนาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยฝนมาฟ้าหัวลงไฮ่ลงนาแล้วอืมย่างลงทงลงคาก็มีแต่หาแนวกินเท่าแล้วบาดนี้อืมหาเก็บเห็ดแทดเห็ดท่านี่ละตามภาษาเด็กน้อยนี่ละก็บ่พอสิได้ต้มได้แกงดอกการลงเทือก็ได้อยู่พอได้ไปอ้างพ่ออ้างแม่เออหาอยู่หากินแล้วเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดนำเห็นผู้ใหญ่เก็บก็เก็บนำเรียนรู้ไปแล้วตามวิถีชาวบ้านอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้อันใดเฮ็ดกินอันใดเฮ็ดเบื่อก็เก็บไปหากลจิหลีดจิปมไปแต่แล้วน้ำหูน้ำกวยมันนั่นล่ะอืมพอได้มีพอได้หาอยู่เออได้แน่บ่ได้แน่ตัวสองตัวก็ถือเด่นไปทั้งนั้นล่ะเฮ็ดก็มีเฮ็ดแทดเฮ็ดตาอืมเฮ็ดตะเปาะเป็นซั่นล่ะพวกเฮ็ดใหญ่เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่เฮ็ดก็เฮ็ดนาแลนาดำกะโอ้น้ำโคกน้ำปลาพุ่นละผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพากันไปเก็บเด็กน้อยก็เล่นอยู่ตามนี่ละตั้งแต่กี้ก็ไปหาเก็บกับหมู่แล้วน้ำไห้หน้าเหี้ยไห้หน้าก็จะว่าทำบ่เฮ็ดนั่นละน้ำคันแท้แน่น้ำตีนปลาจังสิโอ้หลายตัวลางเที่ยก็ได้แกงได้ออมอยู่ดิได้อูได้อออยู่บ่ไปให้ไปหน้าก็ไปหาเล่นน้ำวัดน้ำโรงเรียนไปซะละไม่ไงนี่แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานานมาแท้เนาะหลานก็เลยไปเล่นเบิดมือเบิดเว้นเพิ่นว่าเพิ่นจมได้พักมากก็เรียกไว้แต่เฮ็ดกินกับปนกับหยังไงล่ะถ่าหลานอยู่เฮียนโอ้ยไปจังไหนเนาะโดดเติบหลานกันมาไม่ไงเอาไม่ยังบาดดิไปจังไหนมาบาดดิขับมือเตือตาซะลาไปเก็บกะละพึกฮะกะละพึกคนตายนั่นบอกแม่นครับได้จักบาทล่ะได้ห้าบาทใส่อยู่ใส่เงินน่ะถามหาเงินน้ำหลานนี่ได้ห้าบาทหัดไว้อยู่นี่เพิ่นนะโอ้จับเบิ่งของหลานคือหมานแท้ธรรมดาแล้วก็ดีใจน้ำหลานนั่นล่ะให้กำลังใจหลานแม่นผู้ใดก็ตายเพิ่นบ่รู้เพิ่นนอนหน้าไม่ไงมักโปกโอ้เราก็เฒ่าก็แก่แล้วสมควรแล้วล่ะก็ว่าไปบอกกับหลานอ่ะเรียกผักไปไปไงเนี่ยไปนะหลานก็งมดังเงินแล้วมันได้เงินนะมันดีใจไม่ไงไม่หยังเพิ่นสิเว้าหยังไงไม่ไงฟังว่าบักโปกมันได้เงินจากบักหลายดึงพะนะหลานว่ามันญาติเงินเก่งบ่มันก็ได้หลายแท้พะนะอันมันได้จักจักบาทล่ะมันก็บ่ได้หลายคือมันมันได้สองร้อยไอ้ตัวมันมันได้หลายกระดอกกระเดียแท้มันเก็บกาละพึกนั่นบ่โอ้ยบ่อันมันบ่ได้เก็บกาละพึกก็ท่านมันบวชอ๋อกะหยอนก็ของแม่นมันบวชแม่มันตายนั่นน่ะได้หลายคักก็ท่านเขาเจ้าถวายมันก็ได้หลายนั่นตัวแต่มันเป็นหลานเป็นไงตายกับบวชจูงนั่นตัวก็ว่าไปแล้วอธิบายให้หลานฟังทั้งหลานกันเลยว่าโอ๊ยลาอยากบวชจูงไม่ไงเด้
เอามันก็จะเว้าจังสันบัดนี้บักน้องแซมมันบ่แม่นแนวเฮ้ยเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนเราเรียกพักซอยกูดิบักห่านี่พะนะ ฮ่าไม่เว้าทั่วทีบทั่วแดน ลาก็เป็นหลานไม่ไงเนาะพะนะแม่นอยู่นั่นละพะนะบักโปกมันได้เงินหลายคัก
อืมหลานอ่อนซ่อนเงินมันได้หลาย
ได้ตั้งว่าห้าร้อยมันบวชจุงไม่ไงมันมันมันก็ได้หลายตัว ลาก็อยากได้เงินหลายคือมันพะนะ
หลานหน่อยว่า
อยากให้แม่ไงตายเด้ว้ายบักห่ามึงบ่นะ มันก็ว่าว่าทั่วชีพชาวบ้านจ้าบัดนะ ตายตายตายมาคำมาคูนแผ่นอหลานกูเด็กกระเดยพะนะ